ทำไมเวียดนามทำนาผลผลิตต่อไร่สูงกว่าไทย เวียดนาม เก้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ไทย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ แม้ไทยจะขึ้นชื่อเรื่องข้าวหอมมะลิ ที่คุณภาพดีที่สุดในโลก แต่เมื่อพูดถึง ผลผลิตต่อไร่ เวียดนามกลับทำได้มากกว่าเกือบเท่าตัว เพราะอะไร มาดูทีละประเด็น หนึ่ง สภาพดิน เวียดนาม ลักษณะดินที่ราบลุ่มแม่น้ำโขง ดินเหนียวอุดมสมบูรณ์ มีอินทรียวัตถุสูง ดินชุ่มน้ำเก็บธาตุอาหารได้ดี รากข้าวแข็งแรง ไทย หลายพื้นที่เป็นดินทราย ดินเหนียวปนทราย อินทรียวัตถุน้อย ต้องปรับปรุงบ่อยด้วยปุ๋ยคอก ฮิวมิกหรืออินทรีย์ สรุปเวียดนามได้เปรียบ เรื่องดินที่อุ้มน้ำและอาหารได้ดี โดยธรรมชาติ สอง ระบบน้ำ เวียดนามมีระบบชลประทานแม่น้ำโขง น้ำหล่อเลี้ยงตลอดปี การจัดการน้ำใช้ระบบระบายน้ำ ส่งน้ำอัตโนมัติ ควบคุมน้ำเข้าออกแปลงได้ ไทย หลายพื้นที่ต้องพึ่งน้ำฝนฤดูแล้งขาดน้ำ ระบบน้ำไม่ทั่วถึง โดยเฉพาะภาคอีสาน สรุปเวียดนามควบคุมน้ำได้ดีกว่า จึงปลูกข้าวได้หลายรอบต่อปี สาม เมล็ดพันธุ์ข้าว เวียดนาม ประเภทพันธุ์ ลูกผสม ไฮบริด ผลผลิตสูง อายุสั้นการพัฒนา วิจัยพันธุ์ใหม่ต่อเนื่อง ปรับตามพื้นที่ ไทย พันธุ์พื้นเมือง เช่นข้าวหอมมะลิอายุยาว ผลผลิตน้อยแต่คุณภาพดี การพัฒนาช้ากว่าและเน้นคุณภาพกลิ่นหอม สรุปพันธุ์ข้าวเวียดนามถูกออกแบบให้ ผลผลิตสูงมากกว่าคุณภาพ สี่ ปุ๋ยและการจัดการธาตุอาหาร เวียดนาม การใช้ปุ๋ยใช้สูตรเฉพาะตามระยะ เช่น เอ็น พี เค จุลธาตุ การใช้เทคโนโลยี มีระบบตรวจดินน้ำก่อนใส่ปุ๋ย ไทย บางพื้นที่ใส่ปุ๋ยแบบเดิมซ้ำๆไม่ตรงสูตร เกษตรกรส่วนใหญ่ใช้ตามประสบการณ์ สรุปเวียดนามใส่ปุ๋ย ตรงจุดมากกว่า ไทยที่ยังใช้แบบรวมๆ ห้า การดูแลและเทคโนโลยี เวียดนาม การปลูก ใช้เครื่องปลูกเก็บเกี่ยวอัตโนมัติ ใช้โดรนพ่นปุ๋ยยา ควบคุมศัตรูพืชด้วยระบบ ไอ โอ ที การจัดการผลผลิต รัฐสนับสนุนสหกรณ์ ช่วยวางแผนการตลาด